พี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ ได้หยังกินพอ
อันซีอิ๊ว
อีซีอิ๊วอิหยัง <laughs> จังแม่นเดาเนาะคือมาซีอิ๊วจังไดเส้นเขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่
เห็นอีหยังบ่อัน
ผัก
อันนั้นเขาสั่งให้เราสุกี้แห้ง
สุกี้แห้ง เออ
บ่ได้ตากแดดเด้ มันจั่งแห้งเอง
<laughs> แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บเลย
หัวหน้าซื้อให้กินติ
สำพร
เอา <laughs> เอาบ่หัวหน้าบ่ได้ซื้อให้กินซั่นตั่ว
บ่ซื้อเอาเองเนาะ
เอาซื้อเอาเองหัวหน้าเฮ็ดหยังสู่กินซั่นน่ะ
บ่รู้
โอ้บ่ได้กินเลย คือซื้ออยากหยังนี่ซื้อกินใส่ปากเจ้าของเลย
แม่นปากเดียวท้องเดียวอยากหยังก็กิน
มันมีร้านลาบร้านหนึ่งอยู่ร้านลาบเปิดใหม่ เจ้าสิกินบ่ข้อยสิพาไปกินมื้อหน้า
เนี่ย อืม
บ่กินเลยติ ยำบ่ขาดแล้วบ่ซุมื้อนี้บ่อยากเลยบ่
อืม
บ่อยาก เซาอยากแล้ว ผู้เที่ยคืออั่นโอ๊ยคืออยากกินลาบกินต้มแท้คือว่าจั่งซี้ ซุมื้อนี้กินบ่ได้แล้ว
ตามเวลามันน่ะ
ปลาจั่งซี้เดะกินได้บ่
ได้อยู่
อืม
เช้าก็กินข้าวกับป่นน่ะ
ป่นปลา
ป่นปลา
ได้มาแต่ไสคือได้ป่นปลา
ซื้อเอาซะ
ซื้อไปป่น ซื้อไปป่นอยู่วงบ่หรือซื้อไปป่นอยู่ไส
ซื้อสำเร็จนั่นแหล้ว
โอ้ซื้ออั่นแล้วแล้วว่ามัน
อืม
ว่ามันซื้อไปป่นบ้านลูกเพิ่นบ่นอนสำนักงานเดะพี่น้องแม่ใหญ่หวึงเลานอนอยู่บ้านลูกเพิ่นซ้อมรำแล้วแล้วเพิ่นก็ถีบจักรยานเวินเวินเวินเข้าไปในบ้าน เพิ่นนั่นมีหม้องนอนอยู่ในบ้าน ลูกรักลูกแพงเพิ่นอยู่นี่
อันนั่น ถ้ามันคนหลายคนนั่น
อืม เด็กน้อยมันหลายกว่าเก่าปีนี้เออเทิงเด็กน้อยมันหลาย
ผู้ออกผู้เข้า แม่น ผู้ออกผู้เข้าเราเที่ยเราสินอนจั่งซี้เขาเปิดเปิดประตูซะเราก็เปิดไฟซะจั่งซี้
เออ เออ บัดเรานอนอยู่หลับหลับมันก็เลยตื่น
เราก็เลย อืม
เทิงมันบ่เป็นส่วนตัว
เราก็เลย อั่น ไปหานอนหม้องอื่นก็ได้ดอก
เออ บ่อึดหม้องนอนดอกว่าติ
อืม
ป๊าดเลามากินเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เส้นเนาะเส้นมันอ่อนเลาก็กินได้
มันอ่อน
มีแข้วบ่ก็เดี๋ยวยังจักเล่มนับเบิ่ง
บ่บ่มี
<laughs> ฝากพี่น้องติดตามอีพ่อเบิ่งเด้อปีนี้เลาจะได้เล่นตลกกลางเวทีเลาสิเป็นอิหยัง หมู่เจ้าว่าเลาสิได้เป็นหยังเอ้า แต่หมู่ข้อย
เขาสิให้เล่นนำบ่บุ
แต่หมู่ข้อยก็ยังบ่รู้ว่าเลาสิได้เป็นอิหยังอยู่ จักสิเล่นอิหยังข้อยว่านั่นอันใดเราซ้อมไว้แล้วแล้วเราขึ้นไปเล่นหัวหน้าผัดบ่เอา ข้อยก็เลยว่าเราอย่าเที่ยวฟ้าวซ้อมมันสิลา
อืม
คันแม่มันคิดคันเราคิดได้อั่นอันไปใกล้ใกล้ อ่ารอรอมื้อเลาสิให้ขึ้นเวทีเราจั่งว่ากันแหม
อืม
ว่ากันขึ้นไปเลยจั่งซี้
มันก็เลยจั่งใดไปสิเล่นไปจั่งใด
เออ
มันก็ลงหม้องเดียวกันนั่นล่ะ
แม่นมันก็ลงหม้องเดียวกันเบิดนั่นล่ะ แล้วบัดนี้คันเราซ้อมไว้จั่งซี้บาดนี้ซ้อมคักคักบัดนี้ขึ้นไปแล้วแล้ว เลาผัดบ่เอาแหม เห็นบ่คันเราเล่นปีกายแม่นบ่
แม่น
ซ้อมแล้วแล้วเลาก็ตัดออกเลาก็เอาทหารมาใส่
เสียความรู้สึกเนาะ
<laughs>
เราก็ต้อง คันได้เฮ็ดหยังเราก็ต้องเฮ็ดตั่ว เพราะเราเป็นลูกน้อง
เออ เพิ่นเป็นหัวหน้าเนาะ
คันบ่เฮ็ดเราก็บ่ได้เงิน
เออ อือ เทิงกินเทิงให้พี่น้อง อื้อ เผ็ดซั้นบ่เดี๋ยวนี้ คือใส่น้อยน้อยหนึ่งน้ำจิ้มมัน จักบาทล่ะนี่พ่อส่ำนี้
แปดสิบกว่าบาท
ป๊าดทิโถ่
แปดสิบแปดบาทบ่
ค่าส่งเด้ ค่าส่งมันคันสั่ง Grab มันเป็นจั่งซี้ล่ะ แปดสิบแปดบาท ป๊าดทิโถ่ แพงอยู่เดะนี่ เอาะเหยาะน้อยน้อยหนึ่งเนาะ บ่ได้หลายจักเม็ดเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เราคิดอยากเราก็กินไป
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ บ่ได้หลายจักเม็ด บ่ได้หลายเนาะพ่อเนาะ ได้น้อยน้อยหนึ่ง
อืม
ไคแหน่แต่เจ้าอิ่มอยู่
อืม ยอมกินเอา
ยอม <laughs> ให้กินหลาย
ยอมกิน คันมันสิหมดเราก็ถ่มไว้
<laughs> เว้าข้อยงึด <laughs>
จั่งซี้ เราต้องยอมเดะ
เออ
จั่งสิเอาใส่ปาก อย่าเอาเข้าหมด คันเอาเข้าแล้วก็กัดครึ่ง ให้มันตกลงมาให้ครึ่งหนึ่ง
เอาห่าหมู่อยากกินนำเด้อคัน
เอ้า มันก็ถ่มละลายแล้วตั่ว <chuckles>
<laughs> พู้นล่ะบัดยามซ้อมพู้นหม้องอยู่ก็พู้น ไปอยู่ร่มไผ่พู้นเย็นดีกะด้อกลางวันน่ะ พ่อ
อืม
ร่มไผ่นั่น
เจ้ารู้จักความมันก็ไปได้อยู่ รู้จัก
ลำเรื่องนี่บ่ โอ้ ตลกนั่นบ่
อืม
เออ มันบ่ยากดอก
ลำเรื่องนี่บ่คิดยากดอก เพราะว่าหัวหน้าก็เล่นนำ
แม่น
หลายคนเล่นด้วยกัน ก็เลยบ่ บ่ได้จับจุดผิดผู้ใด
โอ๊ย คันเจ้าเล่นใส่นำหัวหน้าน่ะมันก็ปานหยังแหล้ว แล้วไป แล้วไป ไปหากินข้าวก่อน ข้อยก็สิไปหากินตำบักหุ่งพู้นล่ะ
อืม
ไปนำอยู่บ่
บ่
ตำบักหุ่งห้องแอร์เดะ
อืม สินอน
<laughs> นอนไสล่ะ
นอนนี่ล่ะ
อ้าว คือบ่ไปนอนพู้น
ฮะ
พู้นร่มไผ่พู้นน่ะ เย็นสบาย
ยุง
เอ้า
ยุงลาย
มียาจุดกันยุงอยู่ก็จุดตั่ว
มื้อวานก็ไปนอนอยู่หั้นเนาะ
บ่ นี่มันร้อน เพราะมันร้อน พู้นไปนอนเล่นอยู่เทิงเวทีพู้น อยู่โดมมันจั่งเย็น
อืม
<laughs> เอาเพิ่นกินข้าวพี่น้อง แจ๊คกี้ก็สิไปหากินข้าวคือกัน กินหลายหลายเด้อ กินแหน่กุ้งนั่นน่ะ ย้านมันเบิด รึจั่งใด
กุ้งถ้ากินมื้ออื่น
<laughs>
ถ้าไปแช่น้ำกิน ถ้ากินมื้ออื่น
แช่น้ำไว้มันเปื่อยบ่
แช่น้ำถ้ากินมื้ออื่น กินน้ำคาวมันก็เอาตั่ว
อ๋อ
มื้อนี้กินต่อน
<laughs>
อั่น เส้นนี่ล่ะ
เออ <laughs> โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย <laughs> คิดพ้อสมัยเราเป็นโควิดนำกันเนาะ
หือ
<laughs> คิดพ้อสมัยเราเป็น กินเป็นโควิดนำกันแหม
ม่วนเนาะ
เออ <laughs> เป็นอีกบ่
อยากให้มันมีอีกอยู่เดะ
<laughs> แม่ยายบึงเป็นก่อนหมู่ <laughs> แม่ยายบึงเป็นก่อนหมู่เด้อตอนนั้น คือสิหัวเลย <laughs> ปวดหัวมับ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 ลาลา
นอนอยู่ในห้องไปไปไสก็บ่ได้ ไปจักเที่ยอยู่ในห้อง
เออ <laughs>
เขาลำอยู่ได้ยินก็แล้วไป
<laughs>
เฮียแจกเฮียแตนอยู่ในห้องผู้เดียว
มื้อ มื้อต่อมาเนาะ มื้อต่อมาจั่งมาเป็นตรวจพร้อมกันเบิดวงเนาะ
ยามมื้อเช้ามาหัวหน้าไปเอาหมอมาตรวจ เป็นหมด
เออ <laughs> โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย